พรบเพื่อกระทรวงคมนาคมพิจารณานำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีผลบังคับใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบหมายให้สนค
เข้าใหม่นะครับคันนี้ขอปิดเครื่องเสียงแป๊บครับ
กรมการขนส่งทางรางการรถไฟ
คันนี้เป็นรถ Goldwing นะครับ F หก บี รถคศ สิบเจ็ดจุดยี่สิบ นะครับ รถไม่ค่อยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้พูดเลยโคตรเนียน นะครับราคาตื่นเต้นนะครับคันนี้ ดูเลยครับ สวยเนียนกริบพร้อมใช้งานของแต่งพอมีเลยนะครับชุดไฟตัดหมอกครับผมแข้งโครงแข้งเครื่องสวยเลยแคทบง crash bar มาครบนะครับ ครับผมรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้สวยๆครับคันนี้ สวยมาก ดูได้เลยครับ ดูได้เลยดูได้เลยพลาตรงพลาสติกไม่มีแตกนะครับเนียนๆสวยกิ๊บ มาเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลา เดี๋ยวรอรันระบบสักครู่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ กิโลไมล์แท้นะครับฟังเสียงยุ่งกันดูครับ เดินเรียบกิ๊บ จัดไปครับ ครับคันนี้ทางร้านทีดีโปรไบนำเสนอขายในราคานะครับฟังกันดีๆ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ ไอ บี กันเข้ามาทีดีโปรไบรับซื้อขายบิ๊กไบทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจเช็คกันเข้ามาไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ ขอบคุณครับ